เอาสาดมานี่ปูสาดนอนควาดเอาเลยแล้วนี่ไปใส่เลย
ปูสาดนอนขวดเลยนะครับนี่ เขาเศร้าสิคือเนาะ
มันกูมูว่ะ โอ้
กำหนึ่งเลย
อืมดูแบบมึงไง อืม
ตาได้เลยโอ้นี่
โอ้ได้กันทุกคนครับพี่น้อง
เออ
โอ้หลายหลายหลาย
มัน
มันครับวันนี้ครับ มันหาถึงหกโลครับ
โอ้
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องน้าแอ๊ด Channel ครับผม มาครับพี่น้อง วันนี้พาพี่พาน้องไปหาเห็ดเผาะครับผม
มันก็มูกอง
เห็ดเผาะเห็ดถอบครับ ไปครับพร้อมแล้วก็ไปเลยครับยาวพี่น้อง หนาขึ้นมาเลยขึ้นมาหนานี่
โอ้มันเป็นยังไงตัวนี้นิ่มตัวนี้ นี่ยังให้กินด้วยนี่ นี่ให้กินนะ โอ้ยังไงวะ นิ่มตอม
โอ้ยแตกเบิดหามาเลย
ลองคิดลอง
นี่ก็
เออ
กูขึ้นจากดิน
โอ้ เยี่ยบ่หอด
ต้องเคี่ยวหอนเลยดิ
เลย
นี่ก็
นี่ดิ
ขึ้นมาตรงสองหัว
โอ้บ่เห็นเลย
เออตาไล่เลย
เริ่มแล้ว
เออ
อุ้ยเคี้ยวหอดเว้นี่
เออ
ผู้เฒ่าเราเคี้ยวหอดเนี่ย
ฮะ
ผู้เฒ่าเราเคี้ยวหอด
เมียนบ่ เมียนบ่
นี่แหละ
มันอันนี้แล้วมันอยู่เลิกเนาะดินบ่แตกแล้วเนาะ
แล้วมันเอาขึ้นมาขึ้นมาเลยนะ
นั่นน่ะทางเขาเบียดมันถึงมันบ่ นั่นน่ะบ่แม่น
มันต้องเคลียร์เบาๆก็ทีเนาะ คนมันหลายแล้วคนมันไป
เที่ยวเฝ้า
เคลียร์เบาแล้วยันไม่ได้
เออ
นี่เลย รอนี่ไหล
อืมแล้วก็มีเป็นไร
กำหนึ่งเลย
อืมดูแบบมึงไง อืม มันมัน
อืม
แบบนี้
โอ้เหลืออีกครึ่งโลแล้วตัวนี้เฮา
เออเป็นหม่องก็ได้
หมองนั้นหินมันหลายผมบ่ค่อยมีดิน แต่ว่าอยู่เนี่ยแล้วเขาเดียวนะ
โอ้น้องอูหากินมันวะ
อื
อืม
มขาดครับ
อืม
เสียดาย
อืม
โอ้ขาดไป
เห็ดมันขึ้นไรแต่ว่า นี่ก่อนนะ เก็บออกเก็บออกครับพี่น้องเอ้า
คือละกำเลยวะโอ้ อืม มันเลิกมันเลิก ตาย ขาดเบิด ผู้เฒ่ากวัดบ่ฮอด อืม อืม ถ้าเขาไข่กระป๋อมนะครับ รางวัล มันหนึ่งต่างหาก ไข่หน่อยครับไข่หน่อย ไข่หน่อย
เอาอีกบ่นี่
มานำแน่นำแน่
มามาครับมา ครับอยู่ดีครับ โอ้ขาดขาดขาด
โอ้ยนอนฟอดเอาเลย โอ้ย เอาสาดมานี่ปูสาดนอนควาดเอาเลยแล้วนี่ไว้ใส่เลยเออ
ปูสาดนอนขวดเลยนะครับนี่ รับประกันออนทุกเม็ดครับ ถ้าเป็นแบบนี้ออนทุกเม็ด
เบิดเลยล่ะ เบิดแห้งมันเบิดเลยล่ะ
มันเห็ดเบิดเลยครับพ้นเบิดแห้งครับ
ว่าหรอบ่ บ่อะไร
อืม พอเหลืออยู่
ว่าหรอบ่หรือยังไง
โอ้โหยังมัน นอน จำไว้ด้วยจำด้วยไม้นี่
อืมเห็นว่าน่ะ นี่คือเอาครับ นี่คือเจ้า นี่นี่คือเจ้า นี่ อ๋ออืม อืม
โอ้หลายเถอะวะ
อืมอ๋อ อืม
กำมือด้วยโห โอ้ หายังพ่อกู
นะครับขางหินครับขางหิน โอ้พี่ก็ออก เอาคือเอา ครับ โอ้เอาคือเอา
ยินพระผ่านหูมาเพื่อน
โอ้นี่ครับ อืม ไข่ครับเป็นไข่หน่อยครับอ่อนทุกไข่ครับ จังสีครับ อ๋อ
ได้ซาได้เรื่อยโอ้
โอ้ได้กันทุกคนครับพี่น้อง
ได้กำเดียวเนี่ยเรา
Wow. Wow.
หลายหลายหลาย
มัน
มันมันครับวันนี้ครับ
อืม
ประมาณห้าถึงหกโลครับ
โอ้
อย่าไปยอมแพ้ใคร
มึงค้นหา
เออ
โอ้
ยังเมื่อยแอเลยอะ
อืม
ว่าได้
ได้เบิดครับผมได้เบิดทุกคนครับมานี่ครับมื้อนี้ครับ
บ่ผิดหวังมื้อนี้
ไม่ผิดหวัง
เนี่ยเนี่ยเอาซ่อนเนี่ย
แม่แค่ซ่อนเลยบ่คือล่ะ
อืม ไปซ่อนเนี่ย
แค่ซ่อนนี่คือเบิ่ง
นี่ โอ้
ถ้าเสียมนี่นะฮะ ก้อนหินน่ะ
น้ำตาลเนาะ
โอเคครับผม
แซ่บเลยมาจากเวียดนามหมดเลยนี่
โอ้นี่นี่
ว่า
เออ
ต้องจังซี่เนี่ย
จากเวียดนามเลยเอ้าโอ้
เอาเวียดนามมาดิ เอามาจะมาอยู่นะ
มาจากเวียดนามแล้วนี่มาไกลเลยนี่ เอ้าสิบมึงเลย เอาจากเวียดนามหมดเลยนี่
โอ้พ่อหลวงเราไปเฮ็ดไปซื้อได้นี่แบบนี้
โอเคครับมื้อนี้ก็ประมาณนี้นะครับพี่น้อง
เออ เมื่อยแห้งมาเลย
เมื่อแห้งครับ
โอ้ยแล้ว
ได้หลายอยู่ครับมื้อนี้
เดี๋ยวไปเบิ้ง
โอ้มขึ้นเหนียวเลยเวียดนามเนี่ย
หาหกโลครับ
ไปเบิ้งอีกเทื่อตอนแกงพุ่นละ
อืม
ตอนล่างแกงพุ่นละ
โอเคครับผม